เฮ้ย ไอ้พวกโง่ จ้า ลุงจะสาดกระสุนเยี่ยงเข้าไป เออ คิดว่าโตเหรอ คิดว่าเก่าเหรอ ตัวใหญ่ไอ้หมอนี่อ่ะ ฮะ ฮะ คิดว่าตัวใหญ่แล้วเก่าเหรอ เฮ้ย หลวงพ่อระวังตาย หลวงพ่อไม่วันตายง่ายๆหรอก เรื่องแค่นี้อ่ะ หลวงพ่อสบาย อีอ่ะ ซัดกัน ซัดกัน ข้าก็จะรบ ข้าก็จะรบด้วยหัวใจที่มันพร้อมตาย ปัง ปัง ไอ้เด็กเวรนี่มันตาย เอ๊ะ เมื่อกี้หวานเห็นอะไร นี่เจ้า เมื่อกี้เจ้าสักลายอะไร เห็นเป็นรูปดาวอ่ะ ไม่มีอะไรฮะ ไม่มีอะไร หลวงพ่อเอาช่างมันเถอะ อ๋อ หรือว่าบูชาซาตานซะอีก เอาเป็นว่าเรา เดี๋ยวฉันจะนำเองนะคะ ไม่ เดี๋ยวผมจะนำเอง แม่ยอดยาหยีของผม ในโลกแบบนี้ให้ฉันนำเถอะค่ะ โอเค เราควรน่าจะให้เจ้าหนุ่มนั่นมันนำนะ เพราะมันเป็นแบบตัวระยะใกล้ไง มันควรน่าจะนำนะ ใช่แล้ว แย่ยอดยาหยีของผม เดี๋ยวผมจะฟาด ก็ฟาดพวกมันเอง ฟาด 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 เฮ้ย ตายซะไอ้พวกโง่ คิดว่าหล่อเหรอ ตัวใหญ่แล้วแข็งแกร่งอ่ะ อยากคิดว่ากระทืบคนแก่แล้วหล่อเหรอ ไม่สมศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชายเลยว่ะพวกแกน่ะ เฮ้ย นี่พวกแกตดใส่หน้าฉันเหรอ ไอ้พวกซอมบี้ นี่แกตดงั้นเหรอ ระเบิดตดอ่ะ โอเค ฉันจะฟาดแก ได้เวลาตายแล้ว เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็จบแล้วนะ เฮ้ย เหนื่อยชิบหายเลยเนี่ย กว่าจะฟาดจนมันพวกมันตายได้อะ อู้ ปืน น่าเก็บนะ แต่เราจะต้องระวังด้วยเผื่อมีซอมบี้อยู่ใกล้ๆ อู้ นั่นมันอะไรอ่ะ โอ้ เผลอยิง ปืนลูกซองงั้นเหรอ โอเค เราก็เก็บ เอ้ย นี่พวกลุงลุงจะทำอะไรเนี่ย โอ้ย ไม่ขึ้นเว้ย อุ๊บ เอาเป็นว่าเก็บกระสุนไปก่อนแล้วกัน นี่ทำไมพวกนาย นี่เจ้าหนุ่มนี่ทำไมไม่นำฮะ เฮ้ย โอเค เอาเป็นว่ารีบๆเรื่องไปดีกว่า ว้าว เล็งที่หัว อย่า เล็งที่หัวพวกมัน อย่าเจ้าหนุ่มนั่นแม่งเดี๋ยวก็ตายเอาตายแล้วเหรอ ล้มง่ายจังเลยนะพวกแกเนี่ย อยากโดนฟาดเหรอไอ้พวกซอมบี้ ถึงแม้ลุงจะแก่แต่ลุงก็ยกค้อนปอนได้ง่ายๆนะ ถึงแม้ลุงจะแก่ โอ้ยทำไมพวกคุณเนี่ย ถึงล้มกันง่ายขนาดนี้ล่ะคะ จะต้องให้ฉันมารักษาตลอดเลยได้ไงอ่ะไม่ยอดย้ายหลีเดี๋ยวผมปกป้องเอง ปัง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  โอ้ยซอมบี้ระเบิดตดมันระเบิดอัดหน้าฉันตัวคำ นี่คนส่วนใหญ่ตายเพราะกลิ่นตดงั้นเหรอว่าอยู่ทำไมมีควันเขียวๆแล้วเหม็นๆเนี่ยนี่ พวกซอมบี้แก๊สระเบิดตดมันตดแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยคะ รู้สึกถึงความอันตรายขึ้นมาแล้วนั่นน่ะ ลุงจะไม่ยอมตายง่ายๆเหรอ โอ้ยบะนี่ก็ตายง่ายจังฟะเนี่ย ปัง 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 โอเค เดี๋ยวผมจะมาช่วยแล้ว ไอ้คนคุแล้ว แล้วยอดยายีครับผมจะช่วยเอง โอ้ยรีบๆยิง เดี๋ยวผมจะฟันมันด้วยขวานสับตายไปซะไอ้พวกซอมบี้โง่ๆอย่าเสียง ซอง โอ้ยช่วยลุงก่อน เฮ้ย แค่นี้ก็สู้ยากมากแล้วลุง ทำยังไงดีเออ สู้ยากมากๆเลย ครั้งต่อไป มีคนเจ็บปวดมากเอ้ย เอาเป็นว่าฉันจะนำเองนะคะ กลัวทุกคนบาดเจ็บ โอ้ยผมจะนำเอง แต่คุณก็ดูน่าจะบาดเจ็บหนักมากนะโดนซอมบี้กระทืบขนาดนั้น ไม่เป็นไรผมเก่งอยู่แล้ว เออ เดี๋ยวผมจะนำ โอ้ย เชียงทรงเดี๋ยวผมจะสู้เองพวกลุง โอ้ยกลิ่นตดหนักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ย ยาละหัวคมๆยา พวกนี้เนี่ยมันอึดจริงๆอ่ะ พวกนี้นี่รู้สึกว่าเหมือนจะตายยากมากขึ้นนะเนี่ย เฮ้ย ตายยากมากขึ้น เหมือนตรงนี้จะเป็นค่ายทหารเก่านะ เราควรน่าจะเดินเยอะมาก ไอเคสักบ้าง ฮ่า ไม่ได้ใช้นานใช้แต่ M16 ยาถึงแม้ลุงจะแก่แต่ลุงก็เก่าพอที่จะชนะพวกแกนะ คิดว่าเก่งงั้นเหรอ ลุงอะมีค้อนปอนเลยนะ ไอ้พวกนี้มันก็จะตายแล้วเนี่ย ไอ้ลุงช่วยไหม เดี๋ยวบาทหลวงคนนี้จะจัดการมัน ขอให้พวกเจ้าไปสู่สุคติ เพราะข้าเป็นโจรเก่าว่าไงล่ะเกรงกลัวข้าศาสนาไม่สนแล้ว ขอให้พวกเจ้านั้นไปหาพระเจ้าอย่างสงบเราขึ้นไปหาทูตสวรรค์ที่มาซอด เราขึ้นไปหาทูตสวรรค์ที่มาพร้อม shotgun นะ เอาไปเพื่อฉันมันก็เกือบตายแล้วนะ ไอ้แม่ยอ แม่ยอดยาหยีของผมเดี๋ยวผมจะนำไปเองฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยซอมบี้บุก แต่เหมือนจะมีแค่ตัว โอ้ไม่ เดี๋ยวผมจะช่วยเองแม่ยอดยาหยี ยา คิดว่าหล่อเหรอคิดว่าฟาดทำลายผู้หญิงอะคิดว่าตัวเองเก่าแล้วหล่องั้นเหรอ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมจะนำเองนะครับทุกคน เราอย่าไปสนใจซอมบี้เดียนดีกว่ารีบๆเลยเอ้ยเราต้องไปช่วยคนก่อน ลุงเป็นอะไรไหมเนี่ยอีแก่ใกล้ตายเอ้ยนี่แกพูดอะไรนะเมื่อกี้อะฉันไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เหมือนแกสาปแช่งฉันเลยนะ เออไม่มีอะไรครับเอาเป็นว่าเรารีบๆไปกันดีกว่า ผมเชื่อว่าใกล้จะถึงทางออกแล้ว ย่าฟาดฟาดฟาดคิดว่าหล่อเหรอจัดการซอมบี้ให้ได้แล้วครับทุกคน เออฉันไม่ยอมพวกแกหรอกไอ้พวกซอมบี้เวนย่า ไอ้หมอนี่ก็เหมือนกันตายรีบๆตายไปซะ มาหานี่ก็เหมือนกันเดี๋ยวฉันจะจัดการพวกแกเองไอ้พวกซอมบี้โง่ทุกคนหนีไปก่อน นี่ยังเหลือซอมบี้อีกเหรอเออ เด็กนมนี่เดี๋ยวฉันจะช่วยเอง ล้มบ่อยจังนะแกเนี่ย ยังมีซอมบี้อีกเหรอในแถวนี้เนี่ย เฮ้ย ที่นี่คงน่าจะปลอดภัยนะ ที่นี่เหมือนเป็นบังเกอร์อะไรสักอย่างหนึ่งเลย เฮ้ยแต่ ว่าอยู่ทำไมมีลมแก๊สสีเขียวอ่ะ โอ้ยมีคนตายที่นี่เริ่มรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยกว่าเดิมแล้วแถมแคบด้วย เจ้าหนุ่มนั่นเป็นอะไรไหมผมไม่ค่อยเป็นอะไรสักเท่าไหร่ครับพวกลุงลุงเดี๋ยวอย่าไปห่วงผมเถอะ ย่า เดี๋ยวผมจะช่วยพวกลุงลุงเองย่า เฮ้ยเจ้าหนุ่มอย่าบูมากเกินไปเดี๋ยวก็ตายหรอก ผมไม่เป็นไรหรอกนะ ผมเชื่อว่าผมจะต้องเก่งอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวฉันจะลอง หยิบปืนอันใหม่นะ ย่าย่าย่าไม่เคยลองปืนนี้มาก่อนนะคะ ยิงไป ดิฉันจะจัดการไอ้พวกซอมบี้หน้าโง่เองลากหัวคมๆไป ไม่ยะอย่าหยีเดี๋ยวผมจะปกป้องคุณเองคุณเพื่อนโดนระเบิดอย่างบูมอะสิครับ ไม่เป็นไรค่ะ ย่า ย่า ลูกกระสุนหมดงั้นเหรอ มีดหมอสักบ้างเจอมีดหมอไปไอ้ซอมบี้โง่โละเจ็ด ลุกขึ้นมา เดี๋ยวฉันจะนำเองค่ะเฮ้ยแม่ยอดยาหยีอย่านำมาก เดี๋ยวฉันจะจัดการช่วยพวกคนเอง แม่ยอดยาหยีบอกแล้วว่าห้ามนำไง เดี๋ยวผมจะช่วยคนเอง อย่ากระโดดฟันกระโดดฟันกระโดดฟันไปกระโดด กระโดดฟัน กระโดดฟัน ฟัน ฟัน อย่าคิดว่าจะทำร้ายผู้หญิงนะครับ เฮ้ย นี่รู้สึกกลิ่นเหม็นจังไหมทุกคนใช่ใช่เราก็รู้สึกกลิ่นเหม็นต่อให้จมูกได้ยินแม่ม เพื่อซอมบี้แม่มตดกันอีท่าหน่อยเนี่ยเหม็นขนาดนี้เนี่ยบังเกอร์ได้เนี่ย แถมไม่มีลมหน้าต่างอะไรด้วย เอ้ยไอ้พวกซอมบี้มาแล้วเดี๋ยวผมจะช่วยทุกคนเอง โอ้ย ไอ้แกนี่บูบูจังเลยนะบูจนตัวเองเกือบตาย เดี๋ยวผมจะจัดการให้เอง เอ้ยเดี๋ยวลุงช่วยบ้าง โอ้ย ไอ้หนุ่มนั่น เดี๋ยวเพิ่งไปตายนะ ลุงจะช่วยเอง ย่า จัดกระสุนเข้าไป เอ้ย นี่เจ้าล้มบ่อยนะแล้วนะ ก็ผมเป็นสายระยะใกล้นี่นา เออ เข้าใจได้ ไอ้พวกซอมบี้ตรงนั้นน่ะ ตายไปซะไอ้พวกโง่ ย่า มันลุงยิงไม่โดนเลย ย่า เดี๋ยวผมจะช่วยเอง ปั้ง เออ เจ็บปวดเหลือเกินน่ะ เฮ้ย ไปต่อครับทุกคน ย่า ขอให้พวกเจ้านั้นไปสบายบนสรวงสวรรค์ แล้วถูกทูตสวรรค์ที่มาพร้อมช็อตกันยิง ย่า ขอให้พวกเจ้าไปหาพระเจ้าอย่างสงบนะพวกแกนะ ย่า เอากระสุนหมดแล้ว เหลือแค่ดาบคาตานะกับปืน อีแอช็อตกัน ช็อตกันสินะ อีแอช็อตกัน ช็อตกัน ข้าก็จะรบด้วยหัวใจที่มันพร้อมตาย ปัง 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 ตอนนี้เราก็สู้กันมาพอแล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวฉันลุยเองค่ะ เดี๋ยวผมจะช่วยทุกคนเอง เอาเป็นว่าเราเริ่มกัน เออ คิดว่าเก่าเหรอ ตัวใหญ่แล้วเหรอ คิดว่าเก่าพองั้นเหรอ คิดว่าจะมาสู้กับข้าแล้ว ข้าจะช่วยทุกคนเอง เอ้ย ไอ้พวกซอมบี้ตรงนั้นน่ะ คิดว่าเก่าเหรอ ฮะ เจอไม้เบสบอลติดใบเลือดไป ใบเลื่อย ย่า ตายไปซะไอ้พวกโง่ เดี๋ยวลุงจะช่วยอีกแรงหนึ่ง ปัง โอเค หวังว่าเราจะสู้ได้นะ เอาเป็นว่าจะต้อง โอ้ย นี่พวกซอมบี้นี่มาเยอะกันจริงๆนะ พวกลุงลุง นั่น เฮ้ย เดี๋ยวผมจะช่วยทุกคนเอง ไอ้พวกซอมบี้โง่ๆ เดี๋ยวลุงจะช่วยเอง ไอ้พวกหลานนี่ตายบ่อยจริงๆอ่ะ ลุงเนี่ยมีปืนกลเนี่ย เออ พวกนี้นี่ตายบ่อยกันจริงๆเนี่ย เออ ให้ลุงช่วยตลอดเลยเนี่ย ที่นี่ดูเหมือนจะเป็นกำแพงอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เจ็บปวดชิบหายเลยเนี่ย พวกซอมบี้เนี่ย เออ เออ พวกซอมบี้หน้าโง่ ฉันได้โปรล็อกเป้าเรียบร้อย ยารับรองยิงโดนทุกนัด ลุง ผมคิดว่าลุงนั้นยิงแทบจะไม่โดนเลยทุกนัดมากกว่านะ อย่าซัดกัน ซัดกัน ข้าก็จะรบด้วยหัวใจที่มันพร้อมตาย สู้กับซอมบี้ ฟัง อย่าซัดกัน ซัดกัน ข้าก็จะรบด้วยหัวใจที่มันพร้อมตาย ตายไปซะไอ้พวกซอมบี้โง่ อ้าว กระสุนหมดแล้วเหรอ ตายไปซะ ย่า ฮ่าฮ่า ได้เวลาลุยต่อไปเลย เอ้ย โอ้ ปืนช็อตกันลุงก็อยากใช้นะ ลุงก็บาดเจ็บนิดหน่อยด้วย ลุงนี่เก็บหมดเลยนะปืนอ่ะ เออ ลุงไม่สนอยู่แล้ว โอ้ ลังโจร ปัง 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 ไอ้พวกโจร บาปหนากันนะ ตายไปซะไอ้พวกโจรโง่ ลากหัว ลากหัว ลากหัวเข้าไป คิดว่าหล่อเหรอ ปัง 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 ตายไปซะไอ้พวกโจรโง่ เออ ไม่ค่อยสะใจสักเท่าไหร่เลย ไอ้เคไปอ่ะ อย่าสะใจเลยแบบนี้เนี่ย ค่อยดีขึ้นมาหน่อย ไอ้พวกโจรโง่ๆ บาปกรรม ขอให้พวกเจ้าไปสบาย ต่อให้พวกเจ้าจะเป็นคนที่บาปหนากัน ขอให้พวกฉันเข้าใจพวกแกดี ว่าในโลกซอมบี้นี้มันอันนั้นแค่ไหน ฉันเข้าใจพวกแกดีว่าในโลกซอมบี้นี้ถ้าไม่ฆ่าก็ถูกฆ่า มันอันตราย แต่พวกแกก็ฆ่าคน มันเป็นบาป ขอให้พวกเจ้าได้นอนบนนรกอย่างสงบนะ โอเค หลวงพ่อจะนำไปนะ โอเค เดี๋ยวดิฉันจะนำเองค่ะ เดี๋ยวผมจะนำเองค่ะ คิดว่าหล่อเหรอ ไอ้พวกโจรโง่ คิดว่ามีแค่ปืนแล้วหล่อเหรอ ฮะ สู้พวกเราไม่ได้หรอกนะ มีแค่ปืนน่ะ เพราะเรามีความสามัคคีและความสามารถ แบบ โอ้ย เดี๋ยวพวกนี้เนี่ยตายกันอีกแล้วนะเนี่ย จะต้องให้ลุงช่วยตลอดเลยนะ โอเค เดี๋ยวลุงจะนำเอง ตกลงลุงจะนำนะ โอเค ผมก็ล้มบ่อย เฮ้ย ตายซะไอ้โง่ ฮ่าฮ่า ตายซะ ฮ่าฮ่า ตายซะไอ้ควายเอ้ย คิดว่าหล่อมากแล้วเท่มากงั้นเหรอ ย่า ตายไปซะ ย่า โอ้ย ขี้เกียจใช้แล้ว ฟาดด้วยค้อนปอนแม่ม ค้อนพ่ออ่ะ ฮ่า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  โอ้ย ไอ้พวกนี้มันเยอะกันจริงๆ นะ ย่า เจอ AK ไป ย่า แล้วตายซะไอ้พวกโง่ ย่า ตายให้หมดแม็กไปเลย ย่า ฮ่าฮ่า ที่เหลือตัวสุดท้ายแล้ว ลุงรู้สึกว่าจะใกล้จะถึงแล้ว ชัยชนะอ่ะ รีบๆ ไปได้กันเถอะนะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอาเป็นว่าจะต้องขอกราบจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อแรงใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย บ๊ายบาย